ฮัลโหลครับ วันนี้อยู่กับผมพี่ซัมมันเสร็จแล้ว หากคุณดูคลิปไอ้บอสเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็น่าจะรู้สึก คุณน่ารู้สึกเหมือนกับผม ใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ผมก็รู้สึกเดียวกับพวกคุณนั่นแหละครับ ผมอยากจะฝากสารไปถึงบอสนะครับว่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้าแบบ ไอ้บอส มึงควยไม่ทำ APR เลยไอ้สัตว์ ไอ้หน้าหี มึงจะอะไร มึงจะทำ APR ไอ้สัตว์ส้นตีน ไอ้หน้าหี มึงหลอกคนมาเนอะ มึงหลอกกู มึงหลอกคน หลอกคนที่เข้ามาดูใน APR ของมึง แล้วมึงก็บอกว่า April Fool Day กูรู้ กูรู้มันคือ April Fool Day แต่กูรับไม่ได้ มึงทำนานเกินไปแล้วนะ กูกำหมัดเลยนะ ถ้ามึงยังไม่เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ กูจะต่อยหน้ามึง เข้าใจบู แค่เนี้ยพอละ